เทคนิคการกินอาหารนอกบ้านยังไงให้ไม่อ้วน
ครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับโค้ชพี่ตุ้มนะครับ
โค้ชพี่กุ้งนะคะ จากเพจ ห้าสิบ ยังฟิตได้ วันนี้เราก็มาคุยกันค่ะ
ครับผม
โค้ชพี่ตุ้มว่ากินอาหารนอกบ้านยังไง
อืม อืม
ให้แบบว่าถ้าเกิดแบบเรากำลังควบคุมน้ำหนักอยู่ให้ไม่อ้วนนะคะ
ใช่ ใช่เพราะบางครั้งเนี่ยมัน มัน เดี๋ยวเนี้ย ปัจจุบันนี้เราใช้ชีวิตนอกบ้านเป็นส่วนใหญ่ ใช่ไหมครับ เราไม่ค่อยได้ทำอาหารกินเอง
ค่ะ
เพราะเนี่ยอาหารนอกบ้านก็คือเรา เราก็ต้อง มันหลีกเลี่ยงไม่ได้ เพราะฉะนั้นเราต้องมาดูเทคนิคว่าทำยังไงที่เราไปกินอาหารนอกบ้านแล้วมันทำให้เราไม่อ้วนหรือน้ำหนักตัวเกินขึ้นมานะครับ
ค่ะแต่ถ้าเกิดว่าใครเนี่ยสามารถทำอาหารทานเองที่บ้านได้เนี่ย
โอ้ เยี่ยมเลย
ใช่ เราก็รู้เลยว่า
อืม
เออ เรากำลังอยู่ในโปรแกรมที่เราแบบว่าควบคุมน้ำหนัก เราควรจะต้องกินอาหารประเภทไหน
ครับผมครับทีนี้ก่อนไปถึง
นะคะ
ถึงจุดนั้นเนี่ยนะครับ ก็คือว่าเรามาพูดถึงเรื่องของการจัดจานอาหารก่อน
ใช่ หลักการง่ายๆเลย
อา
สมมุติว่าถ้าเราบอกว่า เฮ้ย ฉันจะไปสั่งอาหารนอกบ้าน แล้วก็แบบ อุ๊ย ไม่รู้จะเลือกยังไงดีหลักการง่ายๆเลยค่ะ
อืม
ว่าถ้าเกิดว่ามีจานหนึ่งจาน จานข้าว จานอาหารมื้อนั้นหนึ่งจานเนี่ยให้เรารู้เลยว่าครึ่งนึงเนี่ยต้องเป็นผัก
ครับผม ครึ่งหนึ่งเป็นผักอา
อ่าและอีกสองส่วนที่เหลือครึ่งนึงอะนะคะแบ่งสองส่วนก็คือเป็นโปรตีนไขมันต่ำ
อืมๆ
แล้วก็เป็นคาร์โบไฮเดรตเชิงซ้อน
อืม
เช่นพวกข้าวกล้อง เอ่อ ถ้าเป็นขนมปังก็เป็นโฮลวีตเป็นอะไร แต่ถ้าหาไม่ได้จริงๆก็ไม่เป็นไร
อืม
เพราะเราก็กินแต่น้อยเลย
ครับ
นะคะ
ครับ นั่นนั่นคือหลักการในส่วนของการจัดจานอาหารเบื้องต้น
อ่า
ถ้าเกิดว่าเรานึกถึงหลักการตรงนี้ได้ออกเนี่ย เวลาที่เราไปกินอาหารหรือสั่งอาหารเนี่ยนะครับ
อืม
ก็พยายามให้ ให้มันอยู่ในในประมาณนี้
จัดให้มันสมดุลเท่านั้นเอง
ครับผม ครับ
นะคะ
โอเค
โอเค อ่า สมมุติไปกินอะไรดี
เราไปกิน อย่างเช่น อาหารที่คนไทยโปรด ก็คือพวกอาหารอีสานนะ
อ่า ข้าวเหนียวส้มตำ
อืม ข้าวเหนียวส้มตำอะไรประมาณนั้นเนี่ย
โอเค ถ้าข้าวเหนียวส้มตำก็เป็นอย่างนี้ค่ะ
อา
ก็คือส้มตำเนี่ยทานก็คือปรุงน้อยหน่อย
อืม
หรือหลีกเลี่ยงไม่ซดน้ำ ไม่ซดน้ำส้มตำ
อืมอืม อืม
นะคะ แล้วก็เพิ่มผักค่ะ
ครับผม
ทานผักเยอะหน่อย แล้วก็เพิ่มโปรตีนจากเนื้อสัตว์ก็อาจจะเพิ่ม
ก็คืออย่างเช่นเป็นไก่ย่าง
อ่า
อา แต่ว่าไก่ย่างนี่เราคือไม่เอาหนังนะ
เลาะหนังหน่อย
อาเลาะหนังออก
อ่า อันนี้ก็จะช่วยได้
อืม
แล้วก็
ครับผม
ข้าวเหนียวแต่น้อย
ใช่ใช่
อ่ะ
ข้าวเหนียวแต่น้อยแล้วมันจริง
คราวนี้มาเมนู
ๆ เนี่ยบาง บางร้านอาหารส้มตำบางร้านเนี่ย มันก็จะมีพวกปลาเผาด้วยนะ
ใช่
เออ เราก็สามารถเอาปลาเผาได้ตรงนั้น
เป็นโปรตีน
แต่สิ่งสำคัญคือเวลาเรากินพวกอาหารอีสานพวกเนี้ยนะครับ ก็คือว่ามันจะมีพวกน้ำจิ้มแจ่ว อะไรพวกนี้ด้วย ใช่ไหม
อ่า
เราก็อาจจิ้มแต่ว่าน้อยหน่อยหนึ่ง
แต่น้อยลดน้ำจิ้มไป
แต่น้อย อา นะครับตรงนั้น
อ่าได้แล้วถ้าไปร้านอาหารอีสาน ถ้าเป็นก๋วยเตี๋ยว
อืม
ก๋วยเตี๋ยวทานยังไง
อาร้านก๋วยเตี๋ยว โอเค ทานงานดี
ก๋วยเตี๋ยวเนี่ยก็อาจจะเส้นน้อย
ๆ ครับ อาบอกเขาเส้นน้อย
แล้วก็เพิ่มผัก
อืมๆ
ถ้าเป็นก๋วยเตี๋ยวหมูก็เพิ่มหมูชิ้น
อืม
เพราะว่าหมูสับเนี่ย ถ้าเกิดมัน เดี๋ยวนี้ก็มีหมูสับหลายเกรดนะ เขาบอกก็มีแบบมันเยอะมันน้อยแต่ว่าเราก็ลดความเสี่ยงไปก่อน
อืม ๆ ครับ
ว่าก็คือหมูสับไม่เอา เอาหมูชิ้น
ใช่ใช่
ถ้าเป็นไก่
หรือ หรือ หรือแม้แต่สมมุติว่าเป็นก๋วยเตี๋ยวเนี่ยที่เราบอกเนี่ย ตรงเนี้ย ใช่ไหมครับ
ค่ะ
ก็เกาเหลาไง
เกาเหลาก็ได้แต่ว่าถ้าจะใส่เส้นกลัวไม่อิ่มก็ใส่บ้างแต่ว่าน้อยแล้วเพิ่มผักเพิ่มหมูชิ้น
อาเกาเหลาก็ได้ อืม ๆ ครับ
ถ้าเป็นก๋วยเตี๋ยวไก่ก็เพิ่มเนื้อไก่
ครับ
อา
ใช่
แล้วก็เพิ่มผักนะคะ
ใช่
แล้วก็ซดน้ำแกงแต่น้อยหรือไม่ซด
โอเค และ และอีกอย่างคือปรุง เครื่องปรุงเนี่ยให้มันลดการปรุงแค่นั้นเอง
ลดการปรุง ลดการปรุง
นะครับเพราะว่า
อา
ในน้ำแกงของก๋วยเตี๋ยวเนี่ยมันจะมีในเรื่องของ ของความเค็ม มีในเรื่องของตรงนั้นอยู่แล้วนะครับก็คือพวกเกลือโซเดียม
ใช่ลดการปรุง โอเค
ครับผม
ถ้าเป็นอาหารตามสั่ง
อา ถ้าอาหารตามสั่ง
อย่างเช่นร้านข้าวที่เป็นอาหารตามสั่งเลยสิ่งแรกที่ต้องคิดของร้านอาหารตามสั่งเลย
อืม
เลือกเมนูที่มีผัก อา มีผักมาก่อน
อืม
ข้อ สอง เมนูที่มีโปรตีนไขมันต่ำ เช่น เนื้อปลาก็ได้
อืม
หรือไก่ไม่เอาหนัง อะไรอย่างเงี้ย ก็สามารถทำได้ มันเป็นหลักการเดียวกันเลยค่ะ
ครับ
แล้วก็ เอ่อ หลักการปรุงก็คือเน้นปรุงน้อย
ครับ
อันนี้ก็ได้แล้ว อาหารตามสั่งเราก็ลองเลือกเอา
ครับ
เพิ่มไข่ก็ได้
อืม ๆ
อา เพิ่มไข่
แล้ว แล้วอีกอย่างนะ ก็คือบางทีเนี่ยเราอาจจะสามารถบอกกับ อ่า กับ อ่า แม่ค้าได้นะครับว่า
ค่ะ
ถ้าผัดผักเนี่ยใส่น้ำมันนิดหน่อย หรือเป็นผัดน้ำผัดน้ำอาก็สามารถทำได้นะ
ผัดน้ำก็สามารถทำได้ นะคะ
อา
โอเค มีอะไรอีก เมนูอะไรอีก
อย่างเช่น อืม เราไปกินสเต็กอาสเต็กอืม
ร้านอาสเต็กหรือสลัด อุ๊ย อันนี้ง่ายค่ะ
อืม
ร้านสเต็กหรือสลัดนี่ง่ายมากเลย เราก็คิดหลักการเดิมว่ามันต้องมีผัก ก็เอาก็สั่งสลัดมา
ครับ
สลัดเนี่ย น้ำสลัดน่ะ อาจจะบอกเขาว่าไม่ต้องราดก็ได้ใช้จิ้มๆเอา
อืมใช่ เราใช้จิ้มเอา
ก็อร่อยนะ แล้วเหลือด้วย อา
ใช่
สเต็กเราก็เลือกเป็นปลา
อืม
เป็น เอ่อ ไก่ อย่างงี้ก็ได้ค่ะ
อืมอืม
แล้วก็ไม่เอาหนังอะ เอาไขมันต่ำอะ แล้วถ้าบางคนชอบเนื้อหวู หมูหรือเนื้อวัวทำไง ก็เลือกที่มันเป็นเนื้อแดง
ครับใช่
อาประมาณนั้น
ใช่
นะคะ
เมื่อ เมื่อเร็ว ๆ นี้ ก็คือโค้ชพี่ตุ้มเพิ่งไปกินสเต็กมา ไม่บอก ไม่บอกชื่อร้านแล้วกันนะครับ ตรงนี้ก็คือเขาถามว่าเอาเป็นมันทอดเฟรนช์ฟรายเนี่ยใช่ไหมครับ หรือเอาเป็น
ค่ะ
เป็น เป็นมันเนี่ยที่มัน ที่มันเอาไปนึ่งอะ
อ๋อ
นึกออกไหมตรงนั้นน่ะเราก็บอกโอเค
ๆ ๆ ๆ
เอาขอเป็นมัน อ่า เป็นมันบดดีกว่าตรงนั้น
อา
ไม่เอา ไม่เอาเฟรนช์ฟราย เพราะเฟรนช์ฟรายนี่ก็คือมันเป็นมันทอดอะใช่ไหมครับ
อา
เราก็สามารถหลีกเลี่ยงสิ่งเหล่านี้ได้ตรงนั้น
อา ใช่ก็ค่อย ๆ ปรับค่ะ ใช้ชีวิตให้มีความสุข
อา
เพราะฉะนั้นเนี่ย โค้ชพี่กุ้งสรุปหลักการง่าย ๆ ก็คือว่าเลือกอาหารให้สมดุล ก็คือมีผัก มีโปรตีนไขมันต่ำ
ครับ
แล้วก็มีแป้งที่มันเป็น อ่า เช่น พวกข้าวกล้อง ขนมปังโฮลวีต อะไรทำนองนี้แต่ถ้าไม่ได้จริง
ครับ
ๆ ก็ ข ขอให้มีผักแล้วก็มี อ่า โปรตีนไขมันต่ำ แล้วก็ลดการปรุง เช่น ลดหวานมันเค็มลงบ้างนะคะ
อืม
ลดการซดน้ำแกง เพราะว่าเครื่องปรุงมันจะอยู่ในน้ำแกง
ครับ ครับ
นะคะ แล้วก็เลือกการปรุงที่เป็น เอ่อ ต้มนึ่งย่างแทนการทอดหรือการผัดนะคะ ลดการแบบเติมน้ำมันเข้าสู่ร่างกาย
ครับ และสิ่งสำคัญนอกเหนือจากนั้นก็คือว่านะครับว่าเวลาเราไปกินไม่ว่าร้านไหนก็แล้วแต่ตรงนั้นเนี่ย สิ่งสำคัญคือน้ำขอให้เป็นน้ำเปล่า
อา เขาจะมีเครื่องดื่ม
ดีที่สุด
ถ้าเรากำลังควบคุมรูปร่างหรือน้ำหนักของเรานะคะ
อืม
ก็เลือกการกินน้ำเปล่าแทนเครื่องดื่มหวาน
ครับ
ๆ ค่ะ
ครับ
หวังว่าวันนี้เนี่ยจะมีประโยชน์ต่อการเลือกอาหารทานนอกบ้านนะคะ ค่ะ ก็ขอบคุณที่ติดตามนะคะ บ๊ายบายค่ะ
ครับผมสวัสดีครับ